ลงทุนนะ
เอาผ้าอันนี้มา เอามานี่ดิแล้วเข้าไปทำไม
กะละมังไม่เอานะเอาแต่ โอเค
สิบห้าวิเหรอ
เออสิบห้าวิตามเพลงเลยอ่ะเอาแบบ
แล้วคุณจะได้ยินเพลงไหมถ้าผมเปิด
ไม่ก็คือจบก็คือจบก็ไม่ได้แค่อะไรโอเคขาสวยไหม
ไม่รู้ลองดูก่อนหนึ่งสองสาม
เสือกยิ้มได้ มันต้องไม่ยิ้ม
นะ นะ
มันต้องไม่ยิ้ม
มันก็ไม่ยิ้มไงก็มีนิดหน่อย
อ๋อมันสูงไปคือ มันต้องระดับคือ
ก็ต้องประมาณหน้าอกไม่ใช่เหรอ
ถูกแต่นี่มันสูงไปเรายกสูงขึ้นไปใช่ไหม
อ่าอ่าแล้วก็ไม่รู้ผมไม่ได้ดูต้นฉบับคุณก็ต้องอ่ะโอเคเอาใหม่
คุณคุณสามารถซูมได้นะ
รู้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ซูมซูมคืออย่าให้มันติดพวกนี้คือซูมเอาแต่รูปเราเหมือนที่เราถ่ายจริง
อ่าก็ต้องให้เห็นขานั่นแหละไม่งั้นมันจะแบกทำไมอ่ะแบกแล้วไม่เห็นอ่ะ หมายไหม
เมื่อวานนี้เราก็ คือเห็นขานี้เห็นขาแบบพอสวยงาม โอเคนะ เพลงนี้ใช่ไหม
ลงอีกได้ไหม อีก อีก อืมโอเค พร้อมนะ หนึ่ง สอง สาม อ่าดู
แต่ต้องซูมกับคุณแม่นะ
ไม่มันต้องเก็บภาพเต็มก่อนสิ มันจะเป็นศิลปะได้ไง เธอต้องเอารองเท้ามาใส่ป่ะ
ไหนดูดิถอยถอยดิ
เออมันก็ลัง เธอจะเอารองเท้ามาใส่ป่ะรองเท้าหนังวัวน่ะ
ไม่ต้องเขาเห็นเท้ากัน
อ่าโอเค เอาแค่นี้แหละได้แล้ว สวยแล้ว มันก็มีมิติของมันใช่ป่ะมันก็ค่อยๆตึ๊ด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 เข้ามาไง เออเชื่อผมดิ
โอเค ลงทุน
<laughs>